สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สิ้นหนังสุชาติศิลปินแห่งชาติครูหนังตะลุงเมืองคอนนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสุชาติทรัพย์สินหรือที่รู้จักกันในนาม “หนังสุชาติ” ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปการแสดงพื้นบ้าน ประเภทหนังตะลุงได้ถึงแก่กรรมลงด้วยโรคชราด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ที่บ้านพักบริเวณพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงเลขที่ หก ซอยศรีธรรมโศกนะครับ สาม ตำบล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งช่วงเย็นวันเดียวกันนั้น ลูกหลานจะเคลื่อนศพออกจากบ้านพักไปทำพิธีรดน้ำศพและบำเพ็ญกุศลที่ศาลาร้อยปี วัดพระมหาธาตุวร วรวิมหาวิหารนครศรีธรรมราชนะครับ หลังจากนั้นจะขอ พระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติ ในฐานะศิลปินแห่งชาติ ผู้ทำนุบำรุงรักษาและศิลปะ การแสดงพื้นบ้านของภาคใต้โดยเฉพาะหนังตะลุง สำหรับประวัติของนายสุชาติทรัพย์สินเกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองสี่แปดหนึ่ง นะครับ ที่บ้านสระแก้วเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนวัดสระแก้ว นายสุชาติเป็นศิลปิน ที่เข้าสู่การแสดงหนังตะลุง โดยเริ่มจากการที่นายสุชาติมีความสนใจในการวาดรูปตั้งแต่วัยเยาว์ ในขณะเรียนหนังสืออยู่ในระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่โรงเรียนวัดสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ครูใหญ่ได้เห็นความสามารถในการวาดรูป จึงให้นายสุชาติเป็นครูสอนวาด เขียนแก่เพื่อนนักเรียนชั้นป หนึ่งถึงสี่ ประกอบกับที่วัดสระแก้วมีการสร้างพระอุโบสถ ระหว่างพักกลางวันนายสุชาติจะมานั่งเฝ้าดูการ ดูการเขียนลายไทย ของช่างทำพระอุโบสถทุกวันนะครับ นายต่วนช่างทำพระอุโบสถ เห็นว่ามีความสนใจจึงได้สอนให้นายสุชาติเขียนลายไทยนะครับ เมื่อนายสุชาติจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พอเห็นว่านายสุชาติมีความสนใจเกี่ยวกับการวาดรูปหนังตะลุง และรูปภาพต่างๆ จึงนำไปฝากเป็นศิษย์ของนายทองหนูขาว ซึ่งเป็นช่างแกะรูปหนังตะลุง เป็นนักแต่งบทกลอนและแต่งบท นิยายหนังตะลุงเพื่อให้ฝึก การใช้เครื่องมือแกะหนังตะลุง ในระหว่างเรียนเกี่ยวกับกระบวนการทำรูปหนังตะลุงก็ได้เรียนรู้วิธีการเขียนบทกลอนต่างๆ ไปพร้อมๆกันกับการเรียนแกะหนังตะลุงจากการที่มีพรสวรรค์ ทางด้านวาดรูปและได้รับถ่ายทอดให้มีความรู้เกี่ยวกับ การเขียนลายไทย แกะหนังตะลุง และเขียนบทกลอนต่างๆ มีผลทำให้เกิดองค์ความรู้หล่อหลอมให้กลายเป็นช่างแกะรูป หนังและเป็นนักแสดงหนังตะลุงมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะครับ ประกอบอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ยอมรับทางสังคมว่ามีความชำนาญทางด้านการแสดงหนังตะลุงและการแกะหนังตะลุงรวมถึงการแกะรูปหนังใหญ่นะครับ จนกระทั่งมีคณะหนังตะลุงเป็นของตัวเองนะครับ โดยการแสดงหนังตะลุงของศิลปินแห่งชาติรายนี้ จะเน้นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการแสดงหนังตะลุงแบบดั้งเดิม ทั้งหมด จะไม่นำเครื่องดนตรีสากลมาผสม กล่าวคือไม่นำเครื่องดนตรีสากลเข้ามาประกอบในการแสดงนะครับ ยังคงใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านได้แก่โหม่ง ฉิ่ง ถัก กลองตุ๊ก และปี่ ขณะทำการแสดงจะเน้นศิลปะด้านการเชิดรูปหนังและการขับบทกลอนตามทำนองกลอนนะครับ ที่ใช้เฉพาะฉากตอนเฉพาะตอนตามแบบอย่างของหนังตะลุงยุคโบราณ นอกจากนั้นหนังสุชาติทรัพย์สินยังได้อนุรักษ์วิธีการทำตัวหนังตะลุง และสร้างพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงขึ้นในพื้นที่บ้านของตัวเองเพื่อแสดงเรื่องราวความเป็นมาของหนังตะลุง ในหลายภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาจนกระทั่งปี สองห้าสี่เก้า ได้รับการยกย่องจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านหนังตะลุง ปฏิบัติตนในการธำรงไว้ซึ่งการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงแขนงนี้มาจนตลอดชีวิต จนเป็นที่รู้จักในระดับสากล และยังได้รางวัลอีกมากมาย โดยพิพิธภัณฑ์นั้นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมการแสดง การแกะสลักรูปหนังตะลุงอย่างไม่ขาดสายนะครับ